แม่ท้องคนไหน เดี๋ยวอ้วก เดี๋ยวเป็นลม เดี๋ยวกินอะไรไม่ลงบ้างคะ แพ้ท้องหนักเกิดจากอะไร มีผลอย่างไรกับแม่ท้องและลูกบ้าง มาดูกันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้แข็งแรงคลอดง่ายกันทุกท่านเลยค่ะ อาการแพ้ท้องเป็นเรื่องปกติที่มาพร้อมกับการตั้งครรภ์ แต่ละคนก็มีอาการมากน้อยแตกต่างกัน แต่ถ้าแพ้ท้องหนักมากล่ะ จะกระทบลูกหรือเปล่า มาดูกันเลยค่ะว่า แพ้ท้องหนักส่งผลกับลูกในท้องอย่างไร 1. ส่งผลให้เกิดภาวะขาดน้ำ การแพ้ท้องคลื่นไส้และอาเจียนอย่างรุนแรง ส่งผลให้แม่ท้องมีภาวะขาดน้ำได้ค่ะ ซึ่งเป็นผลมาจากการมีของเหลวไม่เพียงพอในร่างกาย เกิดภาวะคีโตซิส หรือภาวะที่ร่างกายเผาผลาญไขมันในร่างกายมาเป็นพลังงาน ซึ่งเป็นภาวะที่ร้ายแรง ส่งผลให้เกิดการสะสมของสารเคมีที่เป็นกรดในเลือดและปัสสาวะ น้ำหนักลดค่ะ 2. ส่งผลให้เกิดภาวะขาดสารอาหาร หากแม่ท้องแพ้ท้องหนักจนทานอาหารไม่ได้ แค่ได้กลิ่นก็จะอ้วก จะทำให้เกิดภาวะขาดสารอาหารได้ ภาวะนี้นอกจากจะทำให้คุณแม่ท้องมีสุขภาพไม่ดีแล้ว ยังส่งผลโดยตรงถึงลูกในท้อง ที่ได้รับสารอาหารในการเจริญเติบโตอย่างไม่เพียงพอ ทำให้มีพัฒนาการช้า เจริญเติบโตช้า หรืออาจพิการในครรภ์ได้ 3. ส่งผลให้ลูกในท้องเสี่ยงเป็นออทิสติก แพทย์ชี้ว่าปัญหานี้เกิดจากการขาดสารอาหารรวมถึงขาดน้ำ และการลดน้ำหนัก ความผิดปกติของโพแทสเซียมและโซเดียม ซึ่งเป็นผลกระทบระยะยาวต่อลูกน้อยในครรภ์ โดยนักวิจัยเผยว่าจากการศึกษาพบว่าแม่และลูกจำนวน 500,000 คน ที่มีอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรงระหว่างตั้งครรภ์ มีแนวโน้มที่ลูกน้อยในครรภ์จะเป็นโรคออทิสติกมากถึง 53% ค่ะ 4. เสี่ยงต่อภาวะครรภ์เป็นพิษและคลอดก่อนกำหนด หากปล่อยให้เกิดภาวะแพ้ท้องอย่างรุนแรงระหว่างตั้งครรภ์เป็นระยะเวลานานโดยไม่ทำการรักษา อาจมีความเสี่ยงต่อการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด และมีภาวะครรภ์เป็นพิษ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อตัวแม่ท้องเองและทารกในครรภ์ 5. ภาวะแทรกซ้อน การแพ้ท้องหนักอาจทำให้แม่ท้องเกิดภาวะแทรกซ้อนจากเกลือแร่ในร่างกายที่ไม่สมดุล เช่น ปอดแฟบ ตาบอด ภาวะสมองบวมเนื่องจากการขาดสารอาหาร ไตวาย เลือดแข็งตัวเป็นก้อน ชัก ภาวะโคม่า หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ หากแม่ท้องมีอาการแพ้ท้องมากๆ ลองปรึกษาคุณหมอจะดีกว่านะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีความผิดปกติ แต่ก็จะได้หาแนวทางเพื่อบรรเทาอาการแพ้ท้องนั่นเองค่ะ แม่ท้องทางบ้านคนไหน แพ้ท้องหนักบ้างคะ มีอาการยังไงบ้าง แวะมาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนี้ได้นะคะ 9 เดือนที่แม่อดทน เพื่อเจอหน้าคนที่เฝ้าคอย อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร